ก็ล่าสุดนะครับผมแบงค์เลสเตอร์นะครับซึ่งเป็นเป็น influ สายคอนเทนต์นะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็เสียชีวิตแล้วนะครับผม หมอแลบแพนด้านะครับลงข้อมูลไว้นะครับว่าขอแสดงความเสียใจนะครับแบงค์เลสเตอร์ น้องเป็น influ ที่ดังมาจากการแรปนะครับขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายนะครับพักหลังๆมานะครับก็มักจะมีคนมาจ้างงานให้น้องนะครับทำอะไรแบบแปลกๆนะครับ กินอะไรแบบแปลกๆนะครับ คือล่าสุดนะครับน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับในช่วงประมาณตีสามสี่สิบนาทีนะครับของช่วงที่ผ่านมานะครับ สาเหตุการเสียชีวิตนะครับก็คือน้องแบงค์นะครับถูกจ้างด้วยเงิน สามหมื่น บาทนะครับให้ดื่มเหล้า ในจำนวนที่ที่มากนะครับก็หมดแบนเลยก็ว่าได้นะครับ หมอแลบแพนด้านะครับเคยบอกไว้นะครับว่าเคยเตือนไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าการกระดกเหล้าในปริมาณมากนะครับ ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ มีการเสียชีวิตมาแล้วหลายเคสนะครับซึ่งน้องแบงค์เองก็เป็นหนึ่งในเคสนี้นะครับคือร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าบางคนก็สามารถเสียชีวิตได้ โดยทันทีนะครับ การดื่มเยอะๆรวดเร็วแบบนี้นะครับมันอาจเกิดผลให้ภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษนะครับ เป็นพิษแบบเฉียบพลันเนาะเอ่อคือแอลกอฮอล์นะครับมันถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ปล่อยให้ร่างกายนะครับมีเวลาขับแอลกอฮอล์ออกได้นะครับและหมอแลบแพนด้าเองนะครับก็ให้ข้อมูลไว้ว่าการกระดกเร็วๆนะครับจะทำให้แอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเสี่ยงต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออกหยุดหายใจทันทีหมดสตินะครับถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือดื่มเหล้าสิบสองแก้วแก้วละสองฝาอันเนี้ยจะเริ่มเดินไม่ตรงทางละถ้ามากกว่าสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือดื่มเหล้ายี่สิบสี่แก้วแก้วละสองฝาจะมีอาการเริ่มสับสนถ้ามากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จะมีอาการง่วงงงและซึมและมันจะน่าห่วงมากถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่าสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้อันตรายมากๆจะสลบไปเลยและอาจจะเสียชีวิตได้นะครับก็ ต้องขอแสดงความเสียใจไปกับน้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะครับไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเสียชีวิตจริงนะครับก็สาเหตุการเสียชีวิตนะครับมาจากการทำคอนเทนต์ ที่เป็นการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่ มากๆนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยครับ